คราวก่อนเราพูดไปแล้วว่าถ้าจบ ComSci ไปเป็น Data Eng ได้อย่างไร ทีนี้เราจะมาบอกว่าแล้วเราล่ะ จบ ComSci ทำไมถึงไปเป็น Data Eng ได้ วันนี้จะมาเล่าให้ฟัง เราจบ ComSci มศว อย่างที่เราบอกไปแล้ว พอจบ ComSci มศว เราก็ทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์อยู่ประมาณ สี่ ปีที่บริษัทแห่งหนึ่ง เทเลคมนาคมแห่งหนึ่งย่านอารีหรือสะพานควาย พอเราเป็นโปรแกรมเมอร์จริง ๆ พอแบบทำงานอยู่ตรงนั้นสักพักเราก็รู้แล้ว อ่ะ dev ไม่ใช่ทางกู พอ dev มันไม่ใช่ทางทำไงล่ะ เราก็ต้องหาโอกาสใหม่ ซึ่งตอนนั้นอ่ะพอเราได้อยู่ที่บริษัทแห่งนั้น เขาก็มี Data ให้เราเล่นเยอะมากทุกคน พอได้เล่น Data เราได้เข้าสู่วงการ Data Visualization ซึ่งตอนนั้น Tableau กำลังมาแรงมาก Tableau อะตอนนั้นก็แบบเป็นการ build dashboard เราก็ได้เล่นเอา Data มาปรับดูนู่นดูนี่จริงๆมันก็คล้ายๆกับ Power บี ไอ พวกแบบหรือว่าทำ Excel แล้วแบบพอดกราฟนั่นแหละคือ Tableau พอเราได้ดู Tableau แล้วก็ไอ้เหี้ย Data แม่งมีอะไรน่าค้นหาวะทุกคน เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่า เออ อยากไปสู่วงการ Data แทนออกจากวงการโปรแกรมเมอร์สักที พอเราออกจากวงการโปรแกรมเมอร์ตอนนั้นเราก็รู้สึกว่า เชี่ย Data แม่งมา มันมีสายงานอะไรบ้างที่เราสามารถไปทำได้ ซึ่งตอนนั้นมันมีให้เลือก Data Engineer Data Analyst Data Science อันนี้คือ สาม อันหลักๆ ที่บริษัทที่เราทำงานเขาแบบ provide course training course มาให้ เราได้ไปจับต้อง Data Engineer เพราะว่าพี่ในทีมส่งเราไป train พอเราไป train มาเราก็รู้เริ่มรู้สึกว่า เออ Data Engineer มันก็ดูมีอะไรนะ มันก็คือการทำ อี ที แอล ใช่ไหม ซึ่งมันก็จะได้แบบทำ Data ให้อยู่ในรูปแบบที่เราต้องการได้หลายรูปแบบตามที่ Data Science ต้องการ Data Analyst ต้องการ หรือ End User ต้องการ แต่จริง ๆ แล้วมันมีอันนึงตอนนั้นคือ เทรนด์ Twitter Twitter อ่ะมันจะชอบมีคนขึ้นคอมเมนต์ว่า อยากตัวตาย วันนี้จะเป็น last day ของเราอะไรประมาณนี้ มันก็เลยทำให้เราอ่ะอยากรู้ว่า เอ๊ะ มันจะไม่มีวงการไหน มันจะไม่มีใครที่สามารถ detect ได้เลยเหรอว่า คนกำลังฆ่าตัวตาย มันเป็นสิ่งที่เบิกทางเราว่าอยากเรียนอะไรที่เกี่ยวกับอันนี้ เราก็เลยเข้าสู่วงการ Data Science อย่างเต็มตัว พอเราเข้าวงการ Data Science ไปเรียนที่ไหน ตอนนั้นที่ประเทศไทยไม่มี Data Science ค่ะ Data Science มีแค่ สาม มหาลัยเท่านั้นในประเทศเรา แล้ว สาม มหาลัยนั้น มันจะออกไปทาง business มันไม่ได้เกี่ยวกับ เอ็น แอล พี เอ็น แอล พี คือ Natural Language Processing ซึ่งมันเกี่ยวกับการที่เรา detect หรือว่าเอา text เอาข้อความอะไปสอนให้คอมพิวเตอร์รู้เรื่อง เราก็เลยต้องหาคอร์ส around the world เราก็ไปเจอที่อังกฤษทุกคน เราแค่อยากจะบอกว่าเราจบอังกฤษ Data Science นะ เห็นหน้าตาแบบนี้ แต่เราจบอังกฤษนะทุกคน จบ Data Science ซึ่งเราจะมีตอนนี้เราก็มี skill นั้น แต่หลังจากที่เราเรียนจบมาร้องไห้ไปอยู่ สาม เดือนเต็มเพราะว่าเราเรียนหนักมากทุกคนเรียนหนักจนแบบว่าไม่มีเวลาพักผ่อน อยู่ในห้องแลบยันตีสามทุกวัน เพราะว่าเหมือนกับเราตามเพื่อนไม่ทันเราเป็นคนหัวช้าประมาณนั้น และอีกอย่างภาษาอังกฤษไม่ใช่ mother tongue นะนะ มันก็ใช้เวลาในการเรียบเรียงอะไรต่างๆ ในหัว process ต่างๆ ในหัวเยอะมาก หลังจากที่เราจบอังกฤษได้แล้วกลับมาประเทศไทยบังเอิญช่วงนั้นแม่งเป็นโควิด time ทุกคน พอเป็นโควิด time เราก็เลยหางาน ซึ่งพูดตรงๆว่าตอนนั้นนะ Data Science ในประเทศไทยมันยังไม่บูม เราก็เลยกลับมาด้วยสายงานวิชาชีพก่อนที่เราจะออกจากบริษัทแห่งนั้น เราเป็น Data Engineer อยู่ แล้วก็เลยหางานที่เกี่ยวกับ Data Engineer แล้วบริษัท Agoda นะปัจจุบัน เปิดรับอยู่ทุกคนโคตรเป็นโชคแต่มันเป็นช่วงโควิด time อะทุกคน เราก็เลยแบบ เออ apply ไปก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวว่ายังไงค่อยว่ากันว่าเออเราเข้าไปทำงานที่นี่แล้วเราจะชอบไหมหรือว่าเราอยากจะเปลี่ยนสายอีกอะไรเงี้ย พอได้เข้ามาทำงาน ก็เลยรู้สึกว่าโอเคว่ะถ้าทาง Data Engineering จะไปกับเรามากกว่า Data Science เพราะว่าจริงๆแล้วก่อนที่เราจะจบที่อังกฤษอะเราอะได้ทำโปรเจกต์แล้วก็เอาไหมเหมือนเป็น dissertation แล้วก็แบบ co กับบริษัทที่นู่น เขาชื่อบริษัท Me Too ซึ่งเป็นบริษัทของ community ที่เกี่ยวกับการที่แบบเทรดเหมือนแบบคล้ายๆกับ Twitter นั่นแหละ แต่เหมือนกับเขาจะแบบพิมพ์ข้อความคุยกันเป็นฟอรัมแล้วก็ทักคุยกัน ใครจะตัวตายหรือว่าแบบพวก offensive word อะไรพวกนี้ก็คือเราอะทำโปรเจกต์กับว่า detect อะไรพวกนั้นอ่ะเราก็ได้คุยกับบริษัทที่อังกฤษบ้าง การทำ disser อะไรเงี้ยมันต้องมีการ present ต้องการมีการคุยงาน communication เราเริ่มรู้แล้วว่าเออกูไม่ใช่เป็นคนที่ไม่ชอบ ไม่ค่อยกล้าแสดงออกพูดอย่างนี้แล้วกัน แต่งงใช่ไหมทำไมอัดคลิปได้เพราะกูพูดคนเดียว รู้แล้วว่าเริ่มไม่ใช่กูแหละ ถ้าต้องมานั่งทำ powerpoint present นู่นนี่นั่น ไม่ใช่กู ก็เลยทำให้เบนสายกลับมาที่เป็น Data Engineer นี่แหละ ถ้าถามว่า Data Engineer Communicate น้อยหรอ ก็ไม่น้อยหรอก แต่เรารู้สึกว่าเราไม่จำเป็นที่ต้องทำสาย soft skill มากอะมันออกค่อนข้างไปทาง hard skill มากกว่า เราก็เลยรู้สึกชอบทาง Data Engineer นั่นแหละ คือการที่จบ ComSci แล้วมาเป็น Data Engineer ได้อย่างไร ก็แค่อยากจะบอกทุกคนไว้ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย